ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ณจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้มีความเห็นชอบในหลายวาระที่น่าสนใจมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามได้จากการแถลงข่าวผลการประชุมคณะรัฐมนตรีจากทีมโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
การประชุมครม.สัญจรครั้งที่2นะครับที่ จังหวัดเชียงใหม่ เรื่องแรกเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับกระทรวงของการท่องเที่ยวนะครับเป็นการรายงานของท่านรัฐมนตรีกอบการนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยว ว่าในวันนี้เนี่ยท่านรายงานตัวเลขทางด้านการท่องเที่ยว แล้วก็ยังยืนยันว่าเป้าหมายที่วางเอาไว้ในปีนี้ว่าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยประมาณ 28.8 ล้านคน และก็เป้าของงบประมาณที่มั่นใจว่าน่าจะทำได้ 2.2 ล้านล้านนั้นเนี่ยท่านยังมั่นใจอยู่นะครับ แล้วก็เลยไปถึงเรื่องของกีฬาซึ่งวันนี้ก็จะพบว่าการกีฬาของไทยนั้นประสบผลสำเร็จเวลาเราไปแข่งขันท่านนายกก็เลยให้แนวทางว่า ปัจจุบันสมาคมกีฬาส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ในเขตพื้นที่ส่วนกลางซึ่งเป็นส่วนใหญ่จะเป็นกรุงเทพปริมณฑลก็สุดแล้วแต่นะครับเพราะนั้นท่านให้แนวทางว่าควรจะต้องไปจัดตั้งสาขาของสมาคมกีฬาในพื้นที่ภูมิภาค เพื่อให้เกิดการคัดเลือกนักกีฬาจากภูมิภาคที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเราก็จะได้ตัวนักกีฬาที่มีความสามารถมากขึ้น เรื่องที่2เป็นเรื่องของกระทรวงพาณิชย์ครับ จากการที่กระทรวงพาณิชย์ได้ ร่วมกับ หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับจัดการแสดง สินค้าอาหาร THAIFEX World Food Asia ที่เมืองทองธานีนะครับท่านนายกก็ได้เดินทางไปดูด้วยท่านก็พบว่า เป็นความสำเร็จนะครับในเรื่องของการจัดกิจกรรมอย่างนี้แล้วก็มีผู้สนใจจำนวนมาก ท่านก็เลยสั่งการให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้นำกิจกรรมในลักษณะอย่างนี้เนี่ยไปจัดในพื้นที่ภูมิภาคด้วยก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างหนึ่งเป็นการกระตุ้นเรื่องของผลิตภัณฑ์นวัตกรรมสินค้าต่างๆที่โดยส่วนใหญ่มาจากภูมิภาคต่างๆให้มีความตื่นตัวมากยิ่งขึ้น เรื่องที่3เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาทางด้านอาชีวะ ถ้าท่านได้ติดตามข้อมูลข่าวสารมาจะพบว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลให้ความสำคัญกับการเรียนในหลักสูตรอาชีวะเป็นอย่างมาก มีความพยายามในการพัฒนาหลักสูตรที่จะตอบโจทย์ให้ตรงกับความต้องการของ ยุคสมัยปัจจุบัน โดยอาศัยโรงงานอุตสาหกรรมทั้งหลายเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะจัดหลักสูตรเพื่อที่จะผลิตนักเรียนอาชีวะแล้วเนี่ยให้ตรงกับความต้องการของตลาด จบแล้วสามารถที่จะมีงานทำได้เลยนะครับแล้วก็มีทักษะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังมีความพยายามที่จะเอา การเรียนการสอนทางด้านอาชีวะเนี่ยไปจุดประกายให้กับนักเรียนในระดับมัธยมด้วยอันนี้คือนโยบายของรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งท่านทั้งหลายคงติดตามอยู่แล้วนะครับ บังเอิญว่าท่านนายกไปพบรายงานชิ้นหนึ่ง ทางสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่ง ก็มีการนำเสนอให้เห็นว่าในปัจจุบันเนี้ยการใช้ชีวิตในฐานะนักเรียนอาชีวะเนี่ยมันยากลำบากเหลือเกิน ก่อนออกจากบ้านเนี่ยต้องแต่งตัวด้วยเสื้อผ้ามอซอ เอาเสื้อผ้า ชุดนักเรียนใส่เป้ข้างหลังแล้วก็เดินทางแบบแอบๆหลบๆซ่อนๆเพื่อจะไปที่โรงเรียนไปถึงแล้วก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดนักศึกษาตามปกติ ขากลับบ้านเรียนตอนเย็นจบก็ส่งครูอาจารย์ไปดูต้นทางก่อนว่าทางไหนมันปลอดภัยทางไหนมันไม่ปลอดภัยแล้วจึงให้เด็กเดินทางกลับบ้านด้วยชุดมอซอเหมือนตอนมาตอนเช้าเอาเสื้อผ้านักเรียนอาชีวะใส่กระเป๋ากลับไปซึ่งท่านนายกบอกว่าแบบนี้มันไม่ได้นะ เราพยายามที่จะพัฒนาหลักสูตรนักเรียนอาชีวะให้ดีขึ้นให้ตอบโจทย์ต่อความต้องการของสังคมแต่ชีวิตความเป็นอยู่ในการใช้ชีวิตของเขาคือนักเรียนอาชีวะในการเดินทางมาโรงเรียนเนี่ยมันเป็นชีวิตที่น่าสงสารจะปล่อยอย่างนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านก็มอบหมายให้ทางหน่วยงานด้านความมั่นคง ไปประสานงานกับทางสำนักงานอาชีวศึกษานะครับของกระทรวงศึกษาเนี่ยดูในเรื่องนี้ ไม่ใช่เฉพาะดูเรื่องหลักสูตรอย่างเดียวแต่ต้องทำให้นักเรียนอาชีวะสถาบันอาชีวะเกิดความรู้สึกเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันว่าเป็นนักเรียนอาชีวะเหมือนกัน ต้องไม่แยกสถาบันการศึกษาต้องมีความปลอดภัยในการใช้ชีวิตทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้จึงจะสามารถสร้างความมั่นใจให้นักเรียนอยากที่จะเข้ามาเรียนในสายอาชีวะส่วนเรื่องที่ท่านได้ชี้แจงไปก่อนหน้าที่ผมจะได้แถลงข่าวก็คือเรื่องเกี่ยวกับความห่วงใยในเรื่องการบริหารจัดการน้ำก็ดีการจัดทำโครงสร้างพื้นฐานต่างๆของประเทศสาธารณูปโภค การคมนาคมขนส่งก็ดีเนี่ย ท่านทั้งหลายคงได้รับฟังมาบ่อยแล้วท่านนายกก็ชี้แจงแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านเน้นย้ำในที่ประชุมวันนี้ให้ทุกหน่วยไปสร้างความเข้าใจเพิ่มเติมก็คือ เรื่องของการปฏิบัติของรัฐบาลชุดนี้ที่แตกต่างจากรัฐบาลในชุดที่ผ่านๆมา สมัยก่อนเวลาเขาจะทำโครงการอะไรเขาจะกู้เงินทั้งหมดมา แล้วก็จะดำเนินการแม้ว่าจะทำทันไม่ทันภายในปีเดียวก็จะกู้มาก่อน แต่รัฐบาลชุดนี้เราจะวางแผนงานตั้งแต่แรกเริ่มจนกระทั่งระยะที่จบสิ้นสุดท้ายจะใช้เวลา5ปี10ปีสุดแล้วแต่ การนำเงินงบประมาณมาใช้จะเป็นเงินกู้ก็ดีหรือเป็นงบประมาณประจำปีก็ดีเนี่ย เราคงจะดำเนินการเฉพาะในปี58 59หรืออย่างเต็มที่ก็ปี60ที่ไม่มีรอยต่อคาบเกี่ยวกันอยู่เท่านั้นไม่ได้กู้เงินมาทั้งหมดนะครับเพราะนั้นในระยะต่อๆไปที่จนจบแผนงาน ซึ่งอยู่นอกเหนือจากรัฐบาลชุดนี้ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลชุดใหม่ที่จะต้องบริหารจัดการเพื่อให้ได้งบประมาณมา ตรงนี้ท่านนายกเน้นย้ำว่ามีความสำคัญที่จะทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนว่าเราไม่ได้กู้เงินเอามาใช้เองคนเดียวทั้งหมด แล้วก็ทำทุกโครงการไม่ใช่เราทำเฉพาะในช่วงเวลาที่รัฐบาลนี้บริหารราชการอยู่ส่วนที่เลยหน้าที่ของเราไปแล้วแม้ว่าแผนงานจะยังไม่จบแต่ไม่มีการวางโครงสร้างวางพื้นฐานเอาไว้แล้วรัฐบาลอื่นก็ต้องมาต่อไป ทุกกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจว่างบประมาณทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยเมื่อลงไปแล้วเนี่ยประชาชนจะได้อะไรจากโครงการทั้งหลายเหล่านั้น แล้วมันจะหาเงินกลับมาชดใช้ในสิ่งที่เราลงทุนกับโครงสร้างทั้งหลายนั้นอย่างไร นอกจากนั้นจะต้องกำหนดระยะเวลาที่แน่นอนว่าจะเสร็จแต่ละช่วงเมื่อไหร่จะต้องมีความชัดเจนในเรื่องนี้เพื่อให้เกิดความโปร่งใส ในช่วง อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ท่านคงพบข้อมูลข่าวสาร ในโลกโซเชียลมีเดียค่อนข้างมาก สาเหตุเนื่องจากกลุ่มผู้เสียประโยชน์นะครับจะเป็นกลุ่มการเมืองใดก็สุดแล้วแต่เนี่ย มีความเคลื่อนไหวอย่างเป็นกระบวนการ เพื่อที่จะสร้างสถานการณ์ความไม่สงบขึ้นในประเทศ มีการให้การส่งเสริมสนับสนุนให้กลุ่มบุคคล เคลื่อนไหวในประเทศโดยนำเอาข้อมูลความคิดเห็นในอดีตนะครับของบางฝ่ายที่เข้าใจรัฐบาลผิดๆเนี่ยเอามาปล่อยข้อมูลในโซเชียลมีเดีย ในโลกของอินเทอร์เน็ตสร้างข้อมูลเท็จเพื่อจะออกมาสร้างความสับสนให้กับสังคมอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลอยากจะขอวิงวอนทำความเข้าใจพี่น้องประชาชนทั้งประเทศก็คือประชาชนจะต้องรอบคอบ ในการบริโภคข้อมูลข่าวสารหากพี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ย มีความหนักแน่น มีความพยายามที่จะสร้างความวุ่นวายทั้งหลายก็จะจางหายไปเองนะครับ หากข้อมูลที่ไม่เป็นคุณต่อบ้านเมืองไปถึงมือท่าน จะโดยผ่านมาทางความรู้เท่าไม่ถึงการส่งต่อกันมาอะไรก็สุดแล้วแต่แค่ท่านไม่ส่งต่อไปยังบุคคลอื่นก็ถือว่าท่านได้ช่วยสร้างความสงบให้กับประเทศแล้วนะครับแล้วก็ขอยืนยันว่าแม้จะมีความพยายามในเรื่องของการยั่วยุการปล่อยข้อมูลข่าวสารที่มีทิศทางจะ ลดความน่าเชื่อถือของรัฐบาลอย่างไรก็ตามนะครับรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังเข้มแข็งอยู่ทุกคน มีกำลังใจดีไม่มีคำว่าท้อถอยนะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่านายกรัฐมนตรีและรัฐบาลไม่เคยมีปัญหากับใครทั้งสิ้นใครที่ทำผิดกฎหมายถือว่าท่านมีปัญหากับกฎหมายก็ต้องดำเนินการกันตามขั้นตอนของกฎหมาย ทุกคนจะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนี้ เรื่องเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติล้มละลาย เรื่องนี้ทางกระทรวงยุติธรรมได้นำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อจะขอความเห็นชอบในร่างพระราชบัญญัติล้มละลาย ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยมุ่งที่จะฟื้นฟูกิจการของผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมขนาดเล็กนะครับก็คือผู้ประกอบการ SME นั่นเอง ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเวลาผู้ประกอบการ SME มีหนี้สินขาดความ มีสภาพคล่องทางเศรษฐกิจ มีหนี้ที่ไม่สามารถชำระไหวก็มักจะถูกเจ้าหนี้ถูกแบงก์ฟ้องล้มละลาย นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตวันนี้เรามีร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มาเพื่อที่จะช่วยเหลือให้ SME นั้นสามารถที่จะกลับมาฟื้นฟูกิจการแล้วก็ไม่ต้องตกอยู่ในสภาพของการล้มละลายได้ ก็เลยเปิดโอกาสให้คนที่เป็นเจ้าหนี้กับผู้ที่ประกอบการ SME เป็นลูกหนี้เนี่ยได้มีการประสานงานกันมากขึ้น อันที่2 SME ที่จะขอเข้ามาใช้สิทธิ์ตามร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยจะต้องเป็น SME ที่ขึ้นทะเบียนกับสสวสำนักงานส่งเสริม วิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมเพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งสำคัญที่คนที่เป็น SME แล้วยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับสสวท่านก็ต้องไปขึ้นทะเบียนท่านจึงจะสามารถใช้สิทธิ์ตามอานิสงส์ของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้นะครับมูลหนี้จะต้องไม่น้อยกว่า3ล้านบาทแต่ถ้าเป็นบริษัทจำกัดเนี่ย วงเงินของหนี้จะต้องไม่เกิน10ล้านบาทก็ถือว่าเป็นกฎหมายอีกฉบับหนึ่งที่รัฐบาลมีนโยบายที่จะช่วยกระตุ้นระบบเศรษฐกิจไม่ให้ผู้ที่ประกอบการ SME นั้นพังภาพไปง่ายๆคือมีแนวทางในการฟื้นฟูกิจการที่ชัดเจนเรื่องร่างกฎกระทรวงนะครับที่เกี่ยวกับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาให้กับผู้ที่จะกลับไปใช้สิทธิ์ในบำเหน็จบำนาญข้าราชการตามพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการปี 2494 ในวันนี้ทางกระทรวงการคลังได้นำเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับคนที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คือข้าราชการหมายความว่าผู้ที่ยังรับราชการอยู่ยังไม่เกษียณนะครับกับกรณีที่2คือผู้ที่เกษียณอายุไปแล้วแล้วรับ เงินตอบแทนกลับไปแล้วจากการเป็นสมาชิกของกบข.และสุดท้ายคือทหารกองหนุนที่มีเบี้ยหวัด ก็หมายความว่าท่านเคยเป็นทหารท่านอาจจะลาออกท่านอาจจะครบอายุจำนวนอะไรก็สุดแล้วแต่แต่มีอายุไม่ถึง15ปีที่จะรับ บำเหน็จบำนาญได้ท่านก็จะรับเบี้ยหวัดลักษณะแบบนี้เขาก็จะไล่เป็นกรณีกรณีไปว่าถ้าท่านเป็นข้าราชการหมายความว่าท่านยังไม่เกษียณท่านยังไม่ได้รับอะไร จาก กองทุนกบข.ไปเลยท่านก็ไม่ต้องส่งคืนอะไรให้กับทางราชการ นะครับแต่ถ้าเป็นผู้ที่รับบำนาญคือท่านรับเงินสะสมของท่านไปแล้วรับเงินสมทบไปแล้วรับผลประโยชน์ตอบแทนไปแล้วเนี่ยท่านต้องเอาเงินสมทบ กับผลประโยชน์ที่เกิดจากเงินสมทบที่รัฐบาลให้เนี่ยเอาส่งคืนราชการ แล้วท่านก็มาขอรับเงินใหม่ตามสิทธิ์ที่ท่านจะได้จากพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญรัฐบาลเห็นว่าคนที่อยู่ในกรณีทั้งหลายเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยชั้นปานกลางเงินก็ไม่เยอะนักประกอบกับเงินที่เกิดจากภาษีตรงนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในแผนการคำนวณภาษีของกรมสรรพากรเพราะนั้นก็ถือว่าไม่กระทบต่อเป้าของภาษีที่รัฐบาลวางเอาไว้ จึงยกประโยชน์ให้ที่รัฐจะยกเว้นภาษีในส่วนตรงนี้ให้ท่านก็รับไปเต็มๆไม่ต้องเสียภาษี
กระทรวงคมนาคม สนองนโยบายรัฐบาล ยกระดับมาตรฐานการให้บริการประชาชน มุ่งพัฒนาสู่ประชาคมอาเซียน กรมการขนส่งทางบก สนองนโยบายกระทรวงคมนาคม เร่งพัฒนาการให้บริการด้วยรถแท็กซี่ โดยให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมในการยกระดับคุณภาพมาตรฐานการให้บริการ ด้วยการประเมินผ่านแอปพลิเคชัน DLT Check-in ร่วมประเมินความพึงพอใจในการใช้บริการรถแท็กซี่ดี และแก้ไขมาตรฐานรถแท็กซี่ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ ตั้งแต่เปิดใช้บริการในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ถึง 19 พฤษภาคมที่ผ่านมา มีผู้ดาวน์โหลดรวมกว่า 28,000 ราย ในจำนวนนี้ได้แสดงความคิดเห็นรวมกว่า 4,500 เรื่อง เป็นข้อเสนอแนะ 1,868 เรื่อง เรื่องชมเชย 818 เรื่อง และเรื่องร้องเรียนที่ได้ดำเนินการไปแล้วทั้งหมด 1,832 เรื่อง จากข้อมูลพบว่าค่าเฉลี่ยความพึงพอใจของผู้โดยสารอยู่ที่ 2.8 จากคะแนนเต็ม 4 นอกจากนี้ยังมีการวิเคราะห์เชื่อมโยงความสัมพันธ์ ระหว่างข้อมูล DLT Check-in กับฐานข้อมูลทะเบียน และเรื่องร้องเรียนของกรมการขนส่งทางบก เพื่อจะวิเคราะห์ถึงความสัมพันธ์ ระหว่างปัจจัยที่มีผลกระทบในการประเมินความพึงพอใจ การให้บริการรถแท็กซี่ พร้อมจัดกลุ่มรถแท็กซี่ที่มีปัญหา เพื่อทำการปรับปรุงแก้ไขต่อไป ซึ่งศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารรถสาธารณะ 1584 ของกรมการขนส่งทางบก ได้ดำเนินการตอบรับ และจัดการเรื่องร้องเรียนทุกเรื่อง ซึ่งเป็นปัญหาเกี่ยวกับการปฏิเสธผู้โดยสารมากที่สุดถึง26%ข้อมูลทั้งหมดจะถูกนำมาใช้เพื่อพัฒนาแท็กซี่ และสร้างแรงจูงใจ ยกระดับมาตรฐานแท็กซี่ที่ทำดี โดยให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ เพื่อกำหนดทิศทางการจัดระเบียบ การให้บริการด้วยรถแท็กซี่อย่างมีมาตรฐานเทียบเท่าสากล นอกจากนี้ยังมีการยกระดับมาตรฐานการให้บริการ ด้วยการพัฒนาห้องน้ำตามสถานีขนส่งผู้โดยสารทั่วประเทศ ให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน
ต่างประเทศหลายประเทศมา500,000กว่าคนเนี่ยไม่กี่วันมาเนี่ยแน่นไปหมดเลยกรุงเทพวัดวาอาราม ก็เป็นห่วงเรื่องห้องน้ำห้องส้วมนะแล้วก็ความปลอดภัยช่วยดูแลนะครับช่วยดูแลด้วยพอที่เยอะๆคนเยอะๆห้องน้ำมันก็ต้องจำเป็นเพราะฉะนั้นห้องน้ำเนี่ยอย่าไปปล่อย ให้เขาดูแลเองไม่ได้มันต้องมีคนรับผิดชอบทุกห้องน้ำนั่นแหละมีน้ำที่เพียงพอมีกระดาษมีอะไรก็แล้วแต่ให้การบริการไปและมีคนเฝ้าอย่าปล่อยให้มันอิเล็กเคขะวันหน้าเขาก็ไม่มาอีกนะ
ทั้งนี้เนื่องจากสภาพห้องน้ำตามสถานีขนส่งผู้โดยสารในช่วงที่ผ่านมานั้น ส่วนใหญ่ยังไม่ถูกสุขอนามัย สภาพไม่สะอาด ส่งกลิ่นเหม็น วัสดุอุปกรณ์ชำรุด และขาดการดูแลรักษา จึงมีการออกแบบห้องน้ำตัวอย่างมาตรฐานสำหรับสถานีขนส่งผู้โดยสาร เพื่อใช้เป็นแนวทางในการซ่อมแซม ปรับปรุง หรือก่อสร้างห้องน้ำใหม่ ภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารทั่วประเทศ พร้อมทั้งกำหนดให้จำนวนรวมห้องน้ำมาตรฐานประเภทต่างๆ มีเพียงพอกับผู้ใช้บริการในสถานีทุกระดับ ซึ่งสามารถใช้รถเข็นวีลแชร์ ใช้งานได้สะดวก ปลอดภัย สุขภัณฑ์และวัสดุก่อสร้างตามมาตรฐานที่กำหนด พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน โดยต้องอยู่ภายใต้เกณฑ์มาตรฐานสาธารณะระดับประเทศ HAS กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข และเปิดให้ใช้บริการฟรี พร้อมทั้งมีมาตรฐานการดูแลบำรุงรักษาห้องน้ำในสถานีขนส่งผู้โดยสารทั่วประเทศ ให้อยู่ในสภาพดี ตอบสนองความพึงพอใจต่อผู้ใช้บริการ จนถึงวันนี้สถานีขนส่งผู้โดยสารในการควบคุมกำกับดูแลของกรมการขนส่งทางบก มีจำนวน 60 แห่งที่ปรับปรุงเสร็จสมบูรณ์ภายใน 30 กันยายนนี้ พร้อมกับสถานีขนส่งผู้โดยสารที่บริหารงานโดยบขส.และเอกชนอีก 9 แห่ง ส่วนสถานีขนส่งผู้โดยสารที่บริหารโดยอปท.จำนวน 48 แห่ง อยู่ระหว่างรอการพิจารณางบประมาณ ทั้งนี้เป้าหมายที่กรมการขนส่งทางบกวางไว้ คือสถานีขนส่งผู้โดยสารต้องมีห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ พร้อมใช้งานตลอดเวลา มีความพร้อมสามารถรองรับประชาชนผู้ใช้บริการ รวมทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ อย่างเต็มภาคภูมิ เพื่อก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เชื่อมโยงโครงข่ายผูกพันทั่วไทย พัฒนาก้าวไกลคมนาคมไทย100 ปี